บอสเที่ยวไงครับบอสชักนม
อย่ายอมด้วยต้อง refight ด้วย เพื่อความแฟร์ของเราด้วยทุกคน
ถูกครับบอส
สู้ไปกูยืนเงียบๆแล้วกัน
บอสพูดให้นะ
พูดเลยครับไม่คุยครับพูดเลย
พูดให้ได้ไหม
พูดเลยครับพูดเลย ละเคลียร์นะละเหตุการณ์นี้
บอสเทลครับบอสเทลบอสเทลครับ
ไม่อันนี้เขาเรียกเราหรือเรามาหาเขาเนี่ย
ทั้งสองเขาเรียกทั้งสองที
น่าจะมาไก่เกลี่ยว่า ว่าต้องเลื่อนว่ะยังไง
มันเล่นไม่ได้อะ
แม่งรอยิงตอนไฟใหญ่อยู่แล้วคนยิงอ่ะต้องเลื่อนอ่ะ
เลื่อนวันหรือเลื่อนอะไรบัตร
น่าจะต้องเลื่อนว่ะไม่รู้ว่ะรอดูเขาตัดสินใจอ่ะ
ปิงบอกติดแล้วปะ
มันปกติไงแต่จะไฟใหญ่มันก็ล่ำมึงไงแค่นั้นเอง
พอไฟก็เด้งไง
พอไฟปุ๊บมันก็ล่ำมึงเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างเหี้ย
ครับ กดตอนไหนก็ได้
สวยจัด
วิ่งขึ้นมาข้างหลังมาหน่อย
บอสเป็นไรอ่ะ
ไอเทลมานี่
ใครมันแหลมแล้ววะ
กูเห็นหน้าแก่เลย
โคล่ะ
โคตรแก่แก่คนนี้นี่
ลงแป้งขาวไปไหนวะจุงเอ้ยวอกเลยสัตว์
คือแล้วนะเพื่อน
ไม่ใครเกินหรอกไม่
ยินเสียงกูปะ
นี่ยอมไฟใหม่แต่ไปเล่นสตาร์
ได้ยินปะ
เออ
ไม่ให้เขาหมุนวงล้อดิ
สวยดิ
ให้เขาหมุนวงล้อได้ไหม
เล่นได้สตาร์ก็เล่นได้บ้าน
ซัมเมอร์ดีกว่าบ้านเราดิเฮีย
ไม่ให้เขาหมุนวงล้อแฟร์สุดบอสสองประเทศอะสองประเทศที่แบบไม่ใช่ประเทศเรากับประเทศเขา
ก็ต้องเอาไปข้อหลอก
ดาวเทากับแฟมก็ได้นะอ่ะสอง
โอ้ได้แฟมรุ่มด่วนเลยนะได้แฟมอ่ะรุ่มด่วนเลยนะ
อะไรวะ
ไม่ก็ดาวเทาก็ได้เล่นดาวเทาก็ได้น่ะ
เขาจะสุ่มแล้ว
ได้หมดอะ
อะไรเขาสุ่มใหม่เหรอวะสรุปครับเพื่อน
ให้เอาข่าวมาเนี่ย
ขอดูดิ
เล่นได้หมดอ่ะ
จอดยังไม่ตัดสินใจเลยว่าจะยังไงเราดูก่อน เขาแพ้มกันที่ไหนวะในรายการแข่งบ้านหรืออะไร
ไม่อันนี้เพื่อนมันสมมุติกันเล่นบอส รอคุย
เอเลี่ยนโลก
รอคุยกับนายกเขาน่ะ ว่าจะเอาไง
มึงไป stream
จัดเลยเมื่อกี้คือเราคืนแล้วเพื่อนจริง
ไม่ได้เขารีได้หมดเลยไงแบบมันฆ่าไม่ได้อะปิดไม่ได้เซิร์ฟมันหน่วงอ่ะ
มันชุบกันเต็มเลยแล้วตอนกดแทงไม่ได้มันชุบกันยับเลยเว้ย
ไฟต้นล็อกเอิญเลยใช่ปะ
ตรงนั้นอ่ะ
แล้วเราเอาสบอกกันไม่ได้เหรอตอนนั้นอ่ะ
มันดึงออกได้บอสแล้วศพมันก็หาย
ไม่ได้บอสผมอยู่บนหลังคาผมเห็นว่าดังคือเขาชุบตอนนั้นเพื่อนเราเจ้ายืนจ้องตัวไอ้นี่กันเต็มอ่ะ
8 คนอ่ะ8 9 คนอ่ะ
ต้องดูว่าเลยแล้วให้กรรมการเขาตัดสินใจไหมอะไรเงี้ย
ปืนผมฟรีด้วยผมได้หมดเลย
บอสไปท้าฝั่งนู้นเจอตรงกลางเลยแฟมอ่ะ ได้ไปไหม
ไม่เอาหรอก ตอนเล่นที่นี่ช้าไปแล้วของยิ่งอยากจะเล่นที่นี่ ใจมันมาไง
ท้าแฟมได้แจ๋วเลย
แฟมก็50-50ว่ะของเราก็เก่งอุ้มชุบเพื่อนเหมือนกันถ้าไปตรงนั้นเราก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ
มันไม่ใช่ของเขาไงเราก็ไม่ใช่ของเราด้วยไง
เออมันวัดเลยอ่ะเออมันวัดเลย
วัดเลยแต่ที่อื่นมันก็ของเขาไง
ยีโม
แล้วก็จะเอาลูก
อยากไปแฟมมาอยากไปหาลุงแม็กเฮีย
บอส
เออไปหาลุงแม็กดีกว่าเล่นนู่นดีกว่า จดหน้าเสียงไอ้ดอกเฮียโคตรน่ารำคาญเลยจดทำไมวะ
กลืนดิ
โอ้โห
เสียงกระตุกอ่ะ
ไม่ก็ กันแหละไอ้เหี้ยเราอ่ะ กูก็ไม่ได้พูดเลยเหี้ย
ไม่ได้ได้ยิน
ทำอะไรไม่ได้เลย
ในหัวกูมีแต่เอาอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย กูกับพี่หลอดอ่ะยืนจ้องตากันอ่ะ
ไฟไม่เท่าไหร่แต่พวกกูขับรถเองอ่ะ
autopilot
อยู่ๆรถกูไปจุ่มใน
autopilot
ไอ้เหี้ยเออมีเหมือนกัน autopilot ไอ้เหี้ย
เงียบเหมือนป่าช้าเลยอ่ะ
รถกูไปอยู่ไปจุ่มใน EMP อ่ะ
เจ๊ซาเต้นตอนแหลยังไม่คุย
ฝากคุยด้วยนะไอ้เหี้ยกูไปหาอะไรกินบ้าง
ก็อยู่ข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไฟกลางใครไม่เห็นกูบ้างวะ
เออมันไอ้นี่แล้ว
ชนะ
รออะไรอ่ะ
ถ้าตอนแหลใช่ป่ะ
กูบอกให้ภาพแห่งชัยชนะจัดเลยเราไปเสีย timing ตรงไหนหรือว่าไอเทลมุมกูเห็นหมดเลยมุมกูอยู่หน้าไฟสุดเนี่ย เราไปเสีย timing ตรงที่ว่าเรากำลังเอาศพเขาอะกลับหลังบ้านใช่ป่ะ4-5 ศพอะแล้วโดนอีโมหลังปีเพราะเขาตัววาร์ปเนี่ย นั่นแหละช็อตนั่นแหละกูบอกเลย นั่นแหละช็อตล่ำเลย
บางคนโดนอีโมยังไม่รู้ตัวเลย
มาแล้ว
รอเฮียอะไร
ไอทางขึ้นเขา
ก็บอกให้ไปจุ่ม BMP ใช่ไหมผมไปปุ๊บผมเป็นตัวหลุดเลย
ไม่เว้ยกูไอ้ยังมันลาแล้วแต่ตอนนั้นกูไม่เห็นพวกมึงเลยว่ากูมาอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ดีพวกมึงไปอยู่หลังสุดเลย
วิ่งมาตั้งแต่หน้าร้านเสื้อผ้า
กูไม่เห็นพวก
พี่แบ็คสองคน
อะ
กูไม่เห็นพวกมึงเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นอะ
ได้ไงวะ
บอส
บอสครับเต้นร้านเหล่าบอส
คนมากระโดด
อะไรวะ
ถ่ายตอนเช้าอ่ะพี่ปิงรออีกนิด
เออพี่หาท่าอยู่
ครับ
อกล้มคุกคานอ่ะสะดุดที
แล้วใครเขาแทงกันอีกแล้ววะ
เห็นทุกคน
พี่หน้าแก่ปะ
โบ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 
เก็บเอา
เอฟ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 ไฟแต่ไม่เดินอุ้มเอะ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  ดีเฟสดีไฟดีไฟเอะ
เดี๋ยวบีบหน้าให้
ดีไฟดีไฟดีไฟเออเซิร์ฟโดนยิงดีไฟดีไฟเออเออย้ายเมืองหรือไม่ย้ายหรือแก้ไขหรือเอาเลยหรือดีไฟเออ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  เออร้องสิร้องสิเออณไฟแต่ไม่ได้อุ้มร้องสิเอ๊ะเอ๊ะ
มันดูมาเต้น
จงจง
เออเออเออ
จงเห็นที่แท็กอะไรปะ
เอ๊ะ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 เปลี่ยนแรกมึงเลยพวกกูนะเอ๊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 ะ
อย่างฮา
โคตรเฮียเลย
ย้ายเมืองย้ายเมืองเออ ถ้าแก้ได้ก็ต่อก็ได้นะแค่นั้นแหละ ดูแล้วไม่เท่าไหร่ดีกว่า ลารอยยิ้มกันดีกว่าไปเลยเรามาล่ายอรอยยิ้มกันดีกว่า
โคตรเฮีย
เรามาล่ารอยยิ้มตอนติดกันดีกว่าไปเลย ตอนนี้กำลังยิ้มอยู่นะ รู้สึกว่ากำลังยิ้มนะเฮ้
จุ้งเป็นอะไรมันชอบพูดคำหยาบเป็นอะไรวะ
ล่ารอยยิ้มกันดีกว่า
บอติดมึงเห็นเขาก็ต้องตมอเข้าใหม่ไม่ใช่เหรอ ฮะ
ต้องขอพี่ หน้าแก่ปะ
บัก แก่
กดอะไรถอดหน้ากาก
เออเอออืมอืมเออเออเอ๊ะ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 
พี่แม็กลองถอดแบบว่าถอดอย่างอื่นดิ
ยิ้มยิ้ม
มันก็ยังแก่อยู่อ่ะมันน่าจะคนเยอะอะ
ไม่แต่ใจลึกผมอยากแพ้นะเว้ย คือตอนนี้คนดูเราเสพชัยชนะเยอะไปเว้ยอยากแพ้บ้างอะ อยากแพ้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 รัวๆเลยอะคนดูจะได้ชินเว้ย
ของหนูแก่
บางทีคนดูติดภาพจำแบบเราต้องชนะตลอดแล้วมันกดดันผู้เล่นเว้ยความรู้สึกผมนะ อยากให้เราแพ้จนชินอะ
มึงไม่ถ่ายละ
ได้อยู่หัวดำ
ให้ผมเห็นมันแวบๆแล้วผมก็ปล่อย
เราเสพชนะมากเกินไปเว้ยต้องแพ้ให้เป็นด้วย
จะชื่ออ่าน
อ๋อจริงกูสะใจอะถ้าแพ้คือสะใจอะ
ตัวแทนขอตัวแทน ATK คนหนึ่งครับ
ต้องขอตัวแทน ATK คนหนึ่งบอส
คนจีนไปคุยแล้วคนจีน
ไป
เจอไปบอสเถอะ
บ๊อบอยู่ไหมบ๊อบหาอะไรแดก
ลุย อันนี้คุยเรื่องอะไร
แพ้แล้วต้องแพ้อีกครับแพ้เรื่อยๆเลยครับ แพ้แล้วแพ้อีก แพ้แบบ ลงไปจุดต่ำสุดเลย เราค่อยขึ้นมาใหม่
จะถ่ายแบบตอนกลางคืนไปเลยไม่เอาดีกว่ารอเช้าดีกว่า
ผมอยากเปลี่ยน mindset ไอ้พวกที่มันคิดไม่ได้อะ ที่พอแพ้มาปุ๊บโอ้โหไล่ลำแบบ ต้องชนะเท่านั้นไม่เล่นอย่างงู้นอย่างนี้วะ
พี่หยอง
อย่างนั้นอย่างนี้ อยากเป็นแก๊งขี้แพ้ อยากให้เขาดูชินอะ
นะครับ
ชินตั้งแต่แฟมแล้วบางคนไงครับคือมันส่วนน้อย 10% อะไอ้90อะคือมันคิดได้ไงคือแพ้ก็ให้กำลังใจกันไงแต่มันจะมีประมาณ 10% อะที่แบบ โง่โง่ควายควายเลื้อนๆอะ ผมอยากคัดตรงนั้นออกไง สมหน้าว่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกผมเล่นเต็มที่อยู่แล้วผมไม่มงหรอก
ไม่มีปัญหา
แต่คือในใจเรื่อยๆคือแพ้ก็ดีอ่ะนึกออกไหม
นี่เลยครับบอสเทล
ชนะก็ได้อ่ะ ได้หมดอ่ะ ได้ซีเรียสแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ใครไม่ว่างปะวันจันทร์นะเว้ย
มึงจะแข่งแบบนี้ล่ะ
กระถาพี่ละ
ฟังนะฟังนะฟังนะฟังฟังฟัง
ไปเข้าที่ PKWH ไปล่ะ
40 คนนะอย่าเพิ่งออกนะเฮียมึงเตรียมซ้อมต่อเลย รอดูก่อนว่าสุ่มได้เมืองอะไร
โอ้ยเย็ด กูไปสไลด์ดูแป๊บ
เตรียมซ้อมเลย
ร้องสิ
เราไงเราก็แดกเว้ยไม่ใช่กูมั่นใจเลยถ้ามันไม่แตกอะ
ไม่เท่าไหร่เฮียกูดูแล้วไม่เท่าไหร่เลยนิ่มจัดเลย
ถ้าดวงเราจะเป็นแชมป์กูขอที่แฟม
ไป
ถ้าดวงเราจะเป็นแชมป์
มันเหลือเมืองไหนบ้าง
อิสมีปากป้า
สองเมือง
เหลือดาวเหลือดาวกับแฟมเหลือดาวกับแฟม
ถ้าแฟมเดี๋ยวสอน
งอมดิ งอมเจ๊ก งอมเจ๊ก โดนล่าแล้วยิ้มเฉยวัดฟัก
ดาวกับแฟม
ยากเหมือนกันนะมันสองกรณี
ถ้าออกแฟมมา
เข้าใจว่าเข้าใจทั้งฝั่ง ATK
ใช่ครับผม
หรือ LUCKY นะครับแล้วก็
ครับผม
เข้าใจทั้งฝั่งไม่ได้ด้วยที่ชนะไปแล้วแล้วก็
ครับผมเข้าใจครับผม ร้องสิ
ต้องเข้าใจทั้งสองฝั่งนะครับคนดูอย่าลำกันนะคุณผู้ชมครับเราก็ต้อง
เต็มบบไปทีครับผมดิ้นสิ
ออซารีน่า
ดิ้นสิ
ยังครับเดี๋ยวจะคุยเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะไปสุ่มเลยครับพี่
เอ๊ะเอ๊ะเอออิสมีป้าป้าเอ๊ะ ไปขิงก่อนแล้วกันนะ วันนี้ไปขิงใน TikTok ให้เต็มที่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้โดนกูตบแค่นั้นน่ะเฮ้ สุ่มดิ
เอาตามความจริงๆวันนี้ที่มันมีปัญหาก็น่าจะมีทั้งสองฝ่าย
ถูกครับผม
ทางผมอ่ะมัน น่าจะได้เข้าใจอยู่ครับว่ามันมีปัญหาอะไรแต่พวก
ใช่ครับ
มันชนะไปไงมันได้เปรียบตรงนั้นอ่ะมัน
ลองสิ
ผลประโยชน์
ว้ายลอง
ของผมจริงๆนะ แล้วถ้าสมมติสุ่ม
น่าเห็นใจนะครับน่าเห็นใจทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม
เสียโอกาสตรงนี้ไปเลย
ใช่ครับ กรรมการตัดสินแล้วผมอย่าฟังเสียงนกเสียงกาบเอาแล้วแต่กรรมการเลยผมได้หมดอยู่ละชิวๆ งอมเต๊กงอมเต๊ก เฮ้ยกูแล้วกูจะสไนด์ทำเฮียอะไรล่ะไอ้ควายเขายืนคุยโง่กันอยู่นี่ไอ้นรกเอ้ยโง่ โอ้ ไม่รู้ความเลยเขายืนคุยกันนี่ กูเป็นสไนด์ดูหาโคตรพ่อมันเรื่องไงวะ
ที่ได้ชนะไปคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางประเทศนะโดนยิงไปตั้งแต่ ก่อนที่จะเริ่มไฟครับพี่ที่รถมันบับกันแล้ว
เต็งครับถ้าเกิดประเทศตรงนั้นมันควรประกาศหยุดแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมมันถึงเล่นต่อให้จบ
มันทั้งสองฝ่ายก็เกิดเหตุการณ์แบบ
น่าสงสารนะ
แต่ถ้าเป็นฝั่งผมที่แพ้ไฟไป
แพ้อยู่แล้วครับช่วงต้นน่ะ
จะเป็นอีกแบบนึง
แพ้ครับผมไปดูโอเวอร์เลยได้ครับผมโดนนะ รีกลับมาได้ยังไงรู้มืออยู่แล้วนี่ ตอนไฟโดนนะครับผมไปดูโอเวอร์เลยนะ
ถ้าสมมติมันได้แข่งสองรอบแบบเย่าเยือนอย่างเงี้ยมันพอได้อยู่แต่อันนี้มันก็ชี้ชะตา
ใครมันมายืนขวางกูวะ
ที่ทำให้ ไปตกรอบคือ
ใครมาล่องหนอยู่ตรงกูนี่เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย โอ้ลำยับอะ
เข้าใจครับพี่แต่ตอนนี้ทาง
บอกเลย
ออสตาได้สรุปกันแล้วครับ
สวย
ก็เดี๋ยวจะ
เป็นธรรมมากครับออสตา
ใหม่เลยแล้วก็
กับทางประเทศเบคอนครับ
ในวันพรุ่งนี้
สวยเป็นธรรมมากๆเลยครับการตัดสินแบบนี้
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
จืด
มันเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
คือ
แล้วก็เรื่อง
ถูกครับไฮถูกครับ
สุ่มเลยครับพี่
มันกลัวแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นครับคุณอา
โอเคครับ
ถูกครับไฮ
ก็ตามนั้นเพราะสุดท้ายเขาตัดสินมาแล้วเราก็
ชิวพี่ชิว
งอม
เขากลัวแฟมเราเนี่ย
ต้องขอโทษทีนะครับทั้งสองฝั่งทางสตาร์แล้วก็ทาง ATK เลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นี่เหลือแค่2เมืองไป
บอสเทลโดนบัฟแน่พรุ่งนี้ไม่เป็นไรหรอ
มึงโดนแน่โดนแน่
เดี๋ยวเมืองที่จะสุ่มตอนนี้จะมีแค่เมืองแฟมกับดาวเทานะครับ
ว้าย
มีใคร
จะได้ดาวเทาน่าเกลียดนิดหน่อย
ติดตามหน้าเพจออสตาร์ได้เลยครับ
ชนะไหมว่าจะออกอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาอยากไปที่ไหนครับ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ได้หมดอ่ะกูชิว
รวมดิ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 
ปัดเจี๊ยบโหฝั่งนู้นงอมอ่ะไอ้เหี้ยชนะแต่แบบเหมือนไม่ได้ชนะงอมเต็กอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
สุ่มใหม่เว้ย
ไอ้กู stream อยู่นะรอสุ่มใหม่
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นงอมเต็กแน่เลยว่ะสงสารเขาว่ะไอ้เหี้ย
แต่พูดถึงอะ
แบบนี้เลย
เขาน่า
เพราะฉะนั้นแล้ว
เขาน่าจะ
เดี๋ยวเราสุ่มกันวันนี้เลยนะครับ
เรากับ
ตอนนี้เลยนะครับมันก็
เขาอยากให้ไปดาวเทาอยู่นะ
เอาบ้านเขาอะธรรมดา
ดาวเทามัน
ดาวเทาก็คือสตาร์ทาวแหละ
คล้ายสตาร์ทาวไงมันเหมือนเลยแหละ
ไม่มันคือสตาร์ทาวเลย
ไม่แต่เราก็ได้หมดนะเราไม่ได้มีปัญหาอะไร
สั่งให้ยูไอไม่เท่าไหร่เว้ยคุณดูไม่เท่าไหร่นะ
เอางี้ด้วยครับ
ใช่แต่เขาตัดสินใจถูกแล้วเว้ยมันเล่นไม่ได้หรอกไม่ก็
คนก็อยากให้แบบไป
มันดูสุก
แต่ว่ามัน
แฟมเนาะ
เรื่องทางไหนมันก็
แฟมเลยแฟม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 
เริ่มใหม่ดีกว่าไม่อยากมีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
บอสเทลอย่าลืมไปให้กำลังใจทางฝั่งเสียมาได้ด้วยนะครับบอสเทลวันนี้
ขึ้นครับผู้ชมครับแต่เมื่อมันเกิด
ดูเขาตกเมืองไหมเพื่อน
รู้สึกงอม
แล้วถ้าพรุ่งนี้ไอตัวที่มันยิงตามไปยิงอีกอ่ะ
ฝันดีครับ
อะไรนะครับ
โอ้ยไม่น่ายิงเข้าหรอก
ว่างั้นนะกู
ที่นู่นอ่ะไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไอ้เหี้ยมันโรคจิตนะบอกว่า ว่ามันโรคจิตเปล่าวะมันได้แม่งเซิร์ฟเขาเล่นอ่ะ
ไม่มันอาจจะเป็น FC บอสก็ได้นะแบบว่าตัดแล้วไอ้ยิงแล้วให้แบบบอสชนะอะไรวันเนี้ย
สวย
แต่หาหรือไม่
ชนะไอ้เหี้ยแล้วแพ้ไอ้สัส
ไม่แต่เราแต่เรา
FC บอส
รั่วเลยไอ้เหี้ยเลย
มันไม่ได้เอาศพออก
แล้ว
มันโดนเรากลืนเว้ย
เอาออกเอาออก
เอาออกไปนิดเดียวเราก็เอาศพออกเหมือนกัน
ไม่เอาออกโคตรเยอะที่ผมไปเจอโคตรเยอะ
ไม่มันออกตอนโดนกลืนแล้วพี่เกียวผมก็โดนตอนโดนกลืน
ไม่มันต้องพูดว่ามันพูดยากไปเพราะไม่มีใครกลืนใครหรอกแม่งเป็นไง
ใช่
แล้วมองแบบกลางๆอ่ะ
กูก็เอาออกนะเว้ยกูเอาออกอย่างเยอะเลย
เออเขาเอาออกงั้นผมว่าโดนหนึ่งในโดนเอาออกอ่ะ
มึงโดนเอาออกตอนหลังแล้วเทล
กลางเกมอยู่
มันชุบตรงเราอ่ะ6 คนอ่ะแล้วเพื่อนแทงไม่ได้ยืนเอ๋อกันอ่ะ
วันนี้เราเหมือนมาตัดขวัญกำลังใจฝั่งเขาเลยนะพูดตรงๆเขายังงอมอยู่อ่ะ พวกนี้เราก็กระทืบซ้ำอ่ะไม่ต้องโอ้
ไม่มันหวั่นแล้วไฟแรกมันเห็นภาพอยู่แล้วมันรู้แล้วว่าเรากลืนบอส
แล้วเดี๋ยวได้แฟมอีกโหกำลังใจหาย
เหวออ่ะ
ไม่ไฟเรา
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำงานทำงานทำงาน
หมุนเลยหมุนเลย
หมดนะ ดาว
กู ให้กูพูดกูว่าดาวเท้า 100% มึงรอดูเลย
ผมว่าแฟมเอาผมว่าแฟม
ของตัวเอง
ว่าดาวเท้า
ที่จะได้เจอ
ว่าดาว
ร้อย
ไม่อันนี้เขากดหมุนหรือยัง
ดาว99แฟม 1% อ่ะมึงรอดูเลย
แฟมถูกไหมฮะ
แฟมห้า
กูเป็นคนเซ็ตเปอร์เซ็นต์เองอ่ะอันเนี้ย
ไม่มีหรอก
กูไปเซ็ตเองเอ้าไม่เชื่อแล้วแต่
แฟม
ดาวเท้าแล้วก็วิน
1% 1% ในนั้นเป็นแฟม
ทางด้านของสเตรนนะครับ
ถ้าได้แฟมเหมือนมึงตีวุ้นติดอ่ะกูบอกเลยไอ้เหี้ย
ครั้งนะครับ
มึงลองไปพิมพ์คำว่าแฟมช่องอวตารช่องบิน
เฟสกันไปเลย
ฮะ
ลำเลยเฮีย เผื่อช่องบินอ่ะ
สลับครับ
แม่งด่ากรรมการยับมากูดูทรงแล้ว
เริ่มเลยครับผม
แฟมใครพิมพ์บอสซิตี้
ไอพีมอซิตี้วะยังเลื้อนอ่ะ
บอฟ้า
เลี้ยอะไรอ่ะ
1
2 3
6 5 7 6 8
เอา
9 10
ไม่เขานับสลับอยู่
เหี้ยอะไรเนี่ย
สลับ
ครับมีแถมไหมมีแถม
มีแถม
เหี้ยนึกว่าครูเดา
ไม่รู้นะหรือว่าเรานับเร็วไป
โอ้โหไม่แน่ใจครับ
ลุกเว้ย
แฟมแฟมแฟม
เมืองไหนนะครับผมพี่โกเดี๋ยวเรานับ3 2 1พร้อมกันนะ
โกชูดไหมโกชูดไหม
โกชูดได้กันผม3 2 1แล้วเดี๋ยวโกชูดพร้อมกัน
ได้
ครับ Lucky ATK reborn ปะทะสตาร์ทาวเสียไม่ได้ จะเจอทีมไหนดี
ดาวเท้า
แฟม
3
แฟม
2 1
ชุดดิชุด
เสียงทายหัวก้อย
ไป
กดดิ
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 เอาไอ้ควายรออะไรอ่ะเฮ้ยสวย
แฟมแฟมแฟมบอก
เนี่ยรวมดิสัตว์
เอางี้
ปัดเจี๊ยบเฮ้ยหาซ้อมดิ เฮ้ยมึงหาซ้อมดิมึงหาซ้อมชูพื้นดิ
หาซ้อมเลยมีไฟเชียร์
ปัดเจี๊ยบ
ฮัลโหลแม่ตัดเราแล้วปากเนี่ย
ไม่กูไปขอซ้อมกับพวกใดไม่ดีไปเคได้พวกตัวเป็นแบบพวกไฟมันเป็น
ได้เด็ดไป
เออไปหาไฟพื้นมาดิ
MKK อ่ะ
หาเจอพวกไฟตึงเลย
อิสนีตาตาโอ้โหเวอเวอ
แบ็คพิมพ์นี่ขอบคุณครับแบ็ค
ไม่เอาเดี๋ยวช่องกูบิน
ไม่บินหรอกแบ็คไหนไทยพี่ตัวไหนแบ็ค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำอะไร
ที่ทำไมพวกเราโชคดีอย่างไว้สัตว์อะไรวะเนี่ย
ไม่แล้วพรุ่งนี้
เหมือนโกงความตายเลยเฮีย
กลับมาได้
ไอโจอะไรว่างหมดเลย
ว้ายโดนไม้หรือพังอ่ะคนลุกจริงเว้ย
ฟ้ามีแข่งพรุ่งนี้ไม่มีใช่ป่ะฟ้า
ไม่มีไม่มี
ว้า
เย้
เอาลงไปเล่นอาวุธนะ
บางทีพิมพ์กำลังเข้านะ
เออพี่ลา
นะอะไร
ไอ้วินนี่บอกว่าวินนี่เป็นตำรวจอยู่แฟมพี่ละ
เฮ้ย
วินนี่เป็นตำรวจอยู่แฟม
สวย
ไอ้เหี้ย
แฟมอุ้มยากนะไอสัตว์กูบอกเลยมึงต้องเมมแล้วเรื่องอุ้ม
ก็ประมาทไม่ได้อ่ะไฟมันก็แข็ง
ไม่แต่กูมั่นใจว่าถ้าเราพลาดแพ้ในไฟใช่ไหมกูว่าเราช่วยกูว่ามันอุ้มไม่เอ๋อว่ะ ถ้าเราช่วยเพื่อนเก่งด้วยตำรวจแม่งเก่งด้วยยากบอกเลย
เก่ง
แล้วพรุ่งนี้ไฟแพ้แล้วคนดูตัดตอนที่เราดีใจได้แฟมอ่ะ
เมื่อกี้เสียงใครแจก
ไม่มันชนะไฟไปก็อุ้มไม่เอ๋อหรอกไอ้เหี้ยเชื่อกูดิยาก
ใครโดนกูบอกเลยมีโดน
เอ้ยกูมีเทคนิคการยิงปืนที่แฟบนะกูดู
เอาแล้วไง
เอาละ
สคริปต์บ้านเกิดของเรา
มึงเห็นที่กูยิงฟรีๆป่ะกูมีอยู่ตอนที่กูอยู่หน้าคุกแล้วกูยิงฟรีจัดละกูทำแบบลุงเลย
บ้านเกิดอะไรแบ็ค
ผมมีสนับห้านะผมต่อยไหม
ไม่เกิดทันหรอ
ผมมีอาวุธแดงกันเยอะนะ
เฮ้ยถ้าเล่นแบบนี้ต้องมียากันด้วยเปล่าวะมีปะวะ
มี
ยากันด้วยเนี่ยแฟมที่แฟม
ในโต๊ะมียากันบอสสุดท้ายเราเหลือเราได้เล่นปืนน้อยอ่ะ4 กระบอกที่เราเคยเซตอ่ะ
วัดไฟจริงๆเลยเนี่ย
ไม่มันอยู่ที่การชุบเลยบอสที่นู่นอ่ะชุบเป็นอ่ะคือชุบเป็นคือจบ
พรุ่งนี้ลุงแข่งได้ไหมพรุ่งนี้
โอ้ลุงเด่น
เล่นอ่ะ
ลุงเด่นอ่ะลุงเด่นแข่งได้ไหมพรุ่งนี้
เดี๋ยวลองรอถามแล้วกันงั้นอ่ะ